สวัสดีครับยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่การเรียนรู้ในวิชาสุขศึกษานะครับ อาจารย์ก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับอาจารย์ชื่ออาจารย์ทศพลหอมดวงนะครับซึ่งจะมาทำหน้าที่ในการบรรยายในคาบเรียนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบโครงกระดูกนะครับซึ่งนักเรียนทราบไหมครับว่าระบบโครงกระดูกนี้มันมีความสำคัญและจำเป็นต่อมนุษย์เรายังไงบ้าง ซึ่งนะครับเราต้องมาตั้งคำถามกันก่อนนะครับว่า ระบบโครงกระดูกเนี่ยมันมีความสำคัญต่อร่างกายเราจริงหรือเปล่า นักเรียนคิดว่ายังไงครับมันมีความสำคัญจริงหรือเปล่าครับ ลองคิดกันดูนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับหากเราคิดนะตามหลักการพื้นฐานทั่วไปเนี่ยระบบโครงกระดูกเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับโครงสร้างภายในนะครับของสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละครับ ซึ่งสิ่งของต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถตั้งหรือคงอยู่ได้นะครับ หากปราศจากโครงสร้างภายในเปรียบเสมือนเสาบ้านใช่ไหมครับ เสาปูน เสาคอนกรีตของบ้านเรานี่แหละครับ ภายในก็จะมีองค์ประกอบที่เป็นเหล็กอยู่นะครับซึ่งทำหน้าที่นะครับ เป็นโครงสร้างภายในเพื่อให้บ้านเนี่ยหรือเสาเนี่ยแข็งแรงมั่นคงนะครับ ก็เปรียบเสมือนคล้ายๆกับโครงกระดูกของเราเนี่ยแหละครับที่อยู่ภายในร่างกายของเรานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเยื่อ มากกว่านะครับแต่หากร่างกายของเรานะครับปราศจากซึ่ง โครงกระดูกหรือโครงสร้างภายในก็จะไม่สามารถตั้งอยู่ได้นะครับ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับแต่ว่า นักเรียนทราบไหมครับว่า ระบบโครงกระดูกของเรานะครับมันไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่ทำหน้าที่ค้ำยันให้ร่างกายตั้งอยู่ได้เพียงเท่านั้นนะครับมันยังมีประโยชน์ อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ เป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อนะครับเพราะว่าอะไรนะครับกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ มีจุดยึดเกาะทำให้ยืดหดขยายได้เลยนะครับถ้าปราศจากซึ่งโครงกระดูกนะครับที่ทำหน้าที่เป็นโครงร่างและให้เป็นจุดยึดเกาะกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นแกนสำหรับการเคลื่อนไหวนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้เลยนะครับถ้าหากปราศจากโครงสร้างตรงนี้นะครับก็จะเหมือนชิ้นเนื้อที่เหลวๆนะครับไม่สามารถที่จะควบคุมให้เดินไปซ้ายไปขวาได้ ต่อมานะครับคือเป็นคลังของเกลือแร่นะครับเกลือแร่ส่วนใหญ่เลยนะครับที่พบอยู่ในกระดูกก็คือเป็นกลุ่มของแคลเซียมนะครับซึ่งเสริมสร้างให้กระดูกแข็งแรงด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนปลายของกระดูกเนี่ยนะครับเป็นจุดยึดเกาะเพื่อการเคลื่อนไหวนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะครับ กระดูกเนี่ยจะมีข้อต่อต่างๆนะครับ ที่สามารถที่จะทำให้เราเคลื่อนไหวได้ในสรีระต่างกันนะครับ อย่างเช่นข้อมือนะครับก็สามารถกระดกไปมาอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าปราศจากกระดูกและข้อต่อเหล่านี้นะครับก็จะทำให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ย ไม่ได้เป็นอย่างในปัจจุบันแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็คือป้องกันอวัยวะ ภายในเนี่ยเคลื่อนไหวนะครับ นักเรียนลองคิดซิว่าถ้าสมมุติว่าร่างกายของเรานะครับไม่มีกระดูกนะครับคอยปกป้องนะครับ อวัยวะเหล่านี้ไว้นะครับมันก็คงจะไม่สามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัยใช่ไหมครับเวลาเราที่หกล้มหรือมีอะไรมากระแทกเนี่ยก็จะเกิดอันตรายให้เราเจ็บบาดเจ็บภายในได้ง่ายขึ้น ต่อมานะครับ ประโยชน์ของกระดูกนะครับก็คือเป็นแหล่งนะครับสังเคราะห์เซลล์เม็ดเลือดชนิดต่างๆโดยเฉพาะเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับ ซึ่งวันวันหนึ่งนะครับ ก็มีการผลิตเซลล์ใหม่ขึ้นมานะครับประมาณ 500,000 ล้านเซลล์นะครับต่อวัน ซึ่งมีความสำคัญต่อเรามากๆเลยนะครับเพราะนั้นหลายคนเนี่ยถ้ากระดูกไม่แข็งแรงนะครับก็จะทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงไปด้วยครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าโครงกระดูกมนุษย์เนี่ยครับมีจำนวนทั้งหมดนะครับ206 ชิ้นเลยนะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งเราคงไม่มาพูดนะครับว่าวันนี้ เรามีชิ้นไหนชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้นะครับอยากให้นักเรียนเข้าใจคร่าวๆนะครับว่าประเภทของโครงกระดูกเนี่ยครับ ต่างๆเนี่ยเขาแบ่งกันยังไงนะครับแล้วแต่ละส่วนเนี่ยมันมีหน้าที่ยังไงนะครับ การแบ่งจำแนกนะครับประเภทของกระดูกนะครับแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกนี่เขาเรียกว่ากระดูกแกนนะครับ ส่วนที่2เนี่ยคือกระดูกระยางนะครับ ซึ่งกระดูกแกนนะครับจะมีทั้งหมด80ชิ้นนะครับ กระดูกแกนนี่หมายถึงเป็นกระดูกที่อยู่ส่วนกลางของลำตัวนะครับทำหน้าที่ที่เป็นโครงสร้างหลักให้ร่างกายนะครับซึ่งประกอบไปด้วย กระดูกที่เป็นกะโหลกนะครับ ศีรษะของเรานั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นกระดูกส่วนที่เป็นสันหลังนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกระดูกส่วนที่เป็น ซี่โครงนะครับ ซี่โครงแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นกระดูกส่วนหน้าอกนะครับที่อยู่บริเวณหน้าอกเราที่แข็งค่อนข้างแข็งเลยนะครับ กระดูกบริเวณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของกระดูกระยางนะครับ ซึ่งกระดูกระยางเนี่ยจะมีทั้งหมด126ชิ้นนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นกระดูกส่วนแขนนะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือเป็นกระดูกส่วนขา ต่อมาก็จะเป็นกระดูกส่วน ไหปลาร้านะครับ ส่วนนี้นะครับไหปลาร้า สุดท้ายนะครับก็จะเป็นส่วนกระดูกเชิงกรานนะครับซึ่งจะอยู่บริเวณสะโพกของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้ทางเดียวนะครับ ลักษณะคล้ายบานพับนะครับ ซึ่งข้อต่อพวกนี้นะครับก็จะไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้หลาย movement นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวนะครับอย่างเช่นข้อศอกของเรานะครับ ที่เคลื่อนไหวได้ เหยียดคลายเหยียดคลายอย่างนี้นะครับไม่สามารถที่จะบิดซ้ายบิดขวาได้ หรือเป็นข้อต่อบริเวณนิ้วมือของเรานะครับ นี่นะครับที่งอลงมาอย่างนี้นะครับ ได้แค่นี้นะครับ ไม่สามารถที่จะ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับได้แค่นี้นะครับ แล้วก็เป็น หัวเข่านะครับที่สามารถที่จะงอแล้วก็เหยียดออกได้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันครับก็คือนิ้วเท้านะครับก็สามารถที่จะงุ้มเข้างุ้มออกอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือลักษณะเคลื่อนไหวทางเดียว ซึ่งหลายคนจะบอกว่า อาจารย์แต่ว่าหัวเข่าของหนูเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนไหวออกทะแยงได้นิดหน่อยบิดได้นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่ ปกตินะครับ หากมีการเคลื่อนไหวในลักษณะที่มันฝืนธรรมชาติบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บได้นะครับ แน่นอนว่าร่างกายของเรานะครับ มีความยืดหยุ่นพอที่จะทำให้เกิดอาการ บิดหรือไปในสรีระที่ผิดได้เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าหากทำเป็นประจำก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้2ทางครับ ก็อย่างเช่นข้อมือและข้อเท้านะครับ ซึ่งข้อมือและข้อเท้าเนี่ยนอกจากจะงอ อย่างนี้ได้แล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะงออย่างนี้ได้ด้วย ก็จะเคลื่อนไหวได้2ทิศทางอย่างนี้นะครับ ข้อเท้าก็เช่นเดียวกันนะครับ นักเรียนก็ลองขยับดูนะครับว่าเป็นอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับสามารถขยับได้2ทิศทางไหมนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อต่อที่ เคลื่อนไหวได้หลายทิศทางนะครับ ซึ่งข้อต่อส่วนนี้นะครับ เป็นข้อต่อที่ต้องค่อนข้างระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะหลุดออกจากตำแหน่งเดิมมันได้ง่ายมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะอย่างเช่นแขนของเรานะครับ หัวไหล่ ที่สามารถขยับหมุนอย่างนี้ได้นะครับ หรือจะเป็นบริเวณสะโพกต้นขาของเรานะครับ ที่สามารถ เคลื่อนไหวค่อนข้างที่จะอิสระเลยนะครับนักเรียนลองขยับร่างกายดูก็ได้นะครับ ว่าเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับคือข้อต่อที่เคลื่อนไหวไม่ได้ ก็คือกะโหลกของเรานั่นเองนะครับ หลายคนก็จะสงสัยว่ากะโหลกศีรษะของเราเนี่ยครับมันเป็นข้อต่อด้วยหรอนะครับ มันไม่ใช่กะโหลกชิ้นเดียวกันหรอครับอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆนะครับกะโหลกของเราเนี่ยไม่ใช่กะโหลกชิ้นเดียวกันนะครับ มันมีการ เชื่อมต่อนะครับของชิ้นส่วนกะโหลกเข้ามานะครับ นักเรียนจะสังเกตได้จากการเห็นรอยแยกนะครับ บริเวณผิวกะโหลกตรงนี้นะครับ ซึ่งพอเรามองภาพข้างในแล้วนะครับ เมื่อเรามองภาพข้างในแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นชิ้นส่วนของกะโหลกศีรษะนะครับ กระดูกกะโหลก2ชิ้นเนี่ยมาเชื่อมต่อกันโดยมีเอ็นยึดระหว่างกระดูก นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นข้อต่ออย่างหนึ่งซึ่งไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ นะครับ เพราะนั้นใครที่เล่นอะไรที่มันมีความรุนแรง บริเวณกะโหลกศีรษะนะครับ หากไปอยู่บริเวณที่เป็นรอยเชื่อมต่อของกะโหลกก็จะสามารถทำให้เราบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ อันตรายมากๆเลยนะครับ เพราะนั้นหลายๆ ครั้งนะครับที่เรามีการเดินทางโดย รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เราก็จะต้องมีการสวมหมวกกันน็อกนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อว่าหากเกิดอุบัติเหตุนะครับ มีการกระทบกระเทือนเนี่ยจะไม่ได้โดนจุดที่มันเป็นจุดอ่อนไหวนะครับ ของกะโหลกศีรษะ ซึ่งสามารถที่จะทำให้แตกร้าวได้ง่ายนะครับด้วยสาเหตุนี้นี่เอง ต่อมาครับเรามาดูโรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูกกันบ้างดีกว่า เมื่อกี้เป็นไงครับ เราได้รู้ไปแล้วใช่ไหมครับว่ากระดูกมนุษย์ของเราเนี่ยมีหลายชิ้นมากเลย 206 ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็น่าตื่นเต้นเข้าไปอีกตรงที่รู้ว่ากระโหลกศีรษะของเราเนี่ยครับก็ยังเป็นข้อต่อกระดูกด้วยนะครับ ไม่ใช่กระดูกชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่มีข้อต่อเชื่อมอยู่ภายในด้วย ตอนนี้นะครับเรารู้แล้วว่า กระดูกนั้นมีส่วนสำคัญมากกับมนุษย์เรานะครับ ต่อไปนี้นะครับเราก็มาเรียนรู้โรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูกบ้างดีกว่า ว่า โรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูกนั้นมีอะไรบ้าง นะครับ ไปดูโรคแรกกันเลยครับ โรคกระดูกพรุนครับ ซึ่งโรคกระดูกพรุนนะครับ มันคือโรคที่กระดูกเสื่อมนะครับ หรือบางลงนะครับ เนื่องจากการสูญเสียแคลเซียมนั่นเองนะครับ เราจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ คนที่เป็นโรคกระดูกพรุนก็คือเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือหกล้มอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสที่กระดูกจะแตกหักได้ง่ายนะครับ ซึ่งสาเหตุของโรคกระดูกพรุนนะครับ ส่วนมากนะครับ เกิดจากการสูญเสียฮอร์โมนเนื่องจากการหมดประจำเดือน เป็นสาเหตุที่พบบ่อยมากๆเลยนะครับ โดย 25% ของหญิงที่มีอายุมากกว่า 60 นะครับ มักจะเป็นโรคกระดูกพรุน นั่นหมายความว่า ผู้หญิงนะครับ ที่มีอายุมากกว่า 60 เนี่ย ก็มักจะเจอโรคกระดูกพรุน 25% เลยนะครับ แต่หลายคนก็จะบอกว่าโอเคงั้น ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงก็เท่ากับความเสี่ยงในการเป็นโรคกระดูกพรุนก็จะน้อยลงถูกไหมครับ ซึ่งไม่ใช่นะครับ สาเหตุของการเกิดโรคกระดูกพรุนก็ยังมีปัจจัยอื่น ซึ่งสาเหตุของโรคกระดูกพรุนนะครับอย่างแรกก็คือขาดวิตามินดีนะครับหรือแคลเซียมนั่นเองนะครับ ซึ่งวิตามิน2ตัวนี้มีส่วนสำคัญนะครับในการทำให้ร่างกายสามารถดูดซับนะครับแคลเซียมได้ครับ ต่อมานะครับก็คือการดื่มสุราสูบบุหรี่หรือเครื่องดื่มที่มีกาเฟอีนเป็นประจำนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับนอกจากจะบั่นทอนร่างกายของเรานะครับให้มีสุขภาพที่แย่ลงแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับยังทำให้ร่างกายของเราดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลงด้วยนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าในระยะยาวเนี่ยทำไมคนเหล่านี้นะครับถึงมีโอกาสที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนมากกว่านะครับ ต่อมาคือคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคกระดูกพรุนนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าโรคกระดูกพรุนนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ด้วยนะครับ ต่อมาคือการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วโดยการออกกำลังกาย อย่างหนักและอดอาหารนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าหลายคนนะครับกำลังลดน้ำหนักหรือว่าพยายามที่จะ ควบคุมดูแลหุ่นตัวเองนะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าการที่ทำอะไรที่หักโหมแล้วก็ ไม่มีความพอดีนะครับ อาจจะส่งผลเสียในระยะยาวได้ อย่างน้อยก็คือร่างกายของเราเนี่ยก็จะได้รับสารอาหารไม่ครบและธาตุไม่ครบนะครับ ก็ในระยะยาวอาจจะเกิด การเป็นโรคกระดูกพรุนก็ได้ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยหากใครที่ต้องการลดน้ำหนักหรือดูแลอาหารเนี่ยก็ต้องกินให้เหมาะสมออกกำลังกายให้เหมาะสมนะครับ ต่อมานะครับการป้องกันโรคกระดูกพรุนเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับก็คือรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ สารอาหารทุกอย่างนะครับร่างกายมีความต้องการ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องกินโปรตีนเท่านั้นคาร์โบไฮเดรตเท่านั้นนะครับแต่จำเป็นจะต้องทานทุกๆหมู่นะครับหรือแม้กระทั่งไขมันก็จำเป็นนะครับแต่ต้องการในปริมาณน้อยเท่านั้นเองนะครับการเลือกทานเฉพาะสารอาหารกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในระยะยาวนะครับก็ต้องทำให้ร่างกายขาดสารอาหารชนิดนั้นอยู่ดีนะครับ ต่อมานะครับก็คือการหลีกเลี่ยงการดื่มสุราสูบบุหรี่หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ซึ่งก็ตรงข้ามกับสาเหตุนั่นแหละครับคืองดเครื่องดื่มประเภทที่ทำให้ร่างกาย ดูดซึมแคลเซียมได้น้อยก็จะช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้นะครับ ต่อมาก็คือการตรวจร่างกายเป็นประจำอันนี้ก็เพื่อที่จะให้เรารู้นะครับว่าร่างกายของเรานะครับควรที่จะเสริมส่วนไหนหรือว่ามีขาดส่วนไหนนะครับจะได้ทำการป้องกันและรักษาได้อย่างถูกต้อง ต่อมาก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งการออกกำลังกายนี่แหละครับมีส่วนสำคัญมากเลยนะครับที่ทำให้กระดูกของเราแข็งแรงขึ้นเพราะการมีการใช้กล้ามเนื้อหรือการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยมีการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับก็คือ โรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าใจโรคนะครับเราต้องมารู้จักหมอนรองกระดูกกันก่อนนะครับหมอนรองกระดูกก็คือ มันอยู่บริเวณกระดูกสันหลังของเรานะครับซึ่งกระดูกสันหลังเนี่ยประกอบไปด้วย กระดูกนะครับมาต่อๆกันนะครับจำนวนทั้งหมด24ข้อนะครับ ซึ่งในแต่ละชั้นของกระดูกที่เชื่อมกันเนี่ยก็จะมีเนื้อเยื่อที่อยู่ระหว่างกระดูกสันหลังนะครับแล้วก็ข้อต่อนะครับทำหน้าที่รับแรงกระแทกแล้วก็ยืดหยุ่นเวลาเราเคลื่อนไหวได้นะครับ เนี่ยครับเป็นลักษณะของหมอนรองกระดูกนะครับ นี่เป็นรูปร่างของหมอนรองกระดูกนะครับก็จะเป็นคล้ายๆวงกลมนะครับโดย ขอบเนี่ยเป็นพังผืดที่เหนียวแล้วก็แข็งแรงมากนะครับ ประกอบไปด้วยเส้นใยประสานกันเหมือนกับเส้นใยเหล็กนะครับหรือคล้ายๆกับยางในของรถยนต์นะครับซึ่งจะมีของเหลวคล้ายเจลลี่นะครับ ในการช่วยรับน้ำหนักนะครับ แล้วการรับน้ำหนักนะครับของ หมอนรองกระดูกนะครับ ซึ่งลักษณะมันก็คล้ายๆกับยางรถนะครับทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักนะครับแต่แตกต่างกันตรงที่ว่า หมอนรองกระดูกเนี่ยจะทำหน้าที่รับน้ำหนักนะครับโดยที่กดลงตรงๆอย่างนี้นะครับ กดลงด้านบนแบบนี้นะครับน้ำหนักลงด้านบนนะครับแต่ถ้าเป็นยางรถนะครับก็จะกดน้ำหนักลง ด้านข้างอย่างนี้นะครับนี่คือความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งสาเหตุนะครับของการที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนเนี่ยมันก็เกิดอย่างนี้แหละครับเมื่อน้ำหนักนะครับกดลงบริเวณ กระดูกนะครับ แล้วน้ำหนักมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากนะครับทำให้ของเหลวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันยืดหยุ่นนะครับแต่ถ้าน้ำหนักมันกดลงมากเกินไปนะครับจนมันไม่สามารถที่จะรับแรงได้เนี่ยมันก็จะทำให้ เส้นใยด้านนอกนะครับพังผืดด้านนอกของ หมอนรองกระดูกนะครับมันแตกแล้วก็ของเหลวด้านในก็ไหลออกมาได้ด้วย ซึ่งนี่แหละครับส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่ยกของหนักนะครับเป็นเวลานานต่อเนื่องนะครับก็ทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ยเคลื่อนได้นะครับซึ่งในบางเคสเนี่ยหมอนรองกระดูกเคลื่อนถึงขนาดที่ของเหลวด้านในเนี่ยไหลออกมาแล้วก็ไปกดทับเส้นประสาทอันนั้นก็จะเป็น โรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท อันนั้นก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งอาการนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปวดหลังส่วนล่างนะครับแล้วก็มีอาการ เจ็บนะครับทันทีที่มีการเดินนั่ง ยืนหรือขับรถเป็นเวลานานพูดว่าก็เจ็บตลอดเวลานั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถไหนก็จะมีอาการเจ็บนี้ตลอดเวลานะครับ การรักษาโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะครับอย่างแรกเลยเราก็นอนในเตียงที่ค่อนข้างแข็งนะครับต้องนอนให้หลังตรงนะครับเตียงที่ค่อนข้างแข็ง แล้วก็ต้องงดเล่นกีฬานะครับที่มีแรงกระแทกทุกชนิดนะครับ เดินวิ่งบาสฟุตบอลนะครับ พื้นแข็งก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับก็ให้ไปออกกำลังกายนะครับในท่าบริหารนะครับที่สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อนะครับมาช่วยรับแรงที่ต้องมากดทับร่างกายของเรานะครับ โรคต่อมานะครับที่เราจะทำการเรียนรู้กันก็คือโรคเกาต์นะครับ นักเรียนหลายคนอาจจะรู้จักโรคนี้อยู่แล้วนะครับโรคเกาต์โรคเกาต์นะครับ ซึ่งโรคเกาต์เนี่ย เป็นโรคที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับแต่หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าโรคเกาต์เนี่ยมันเป็นโรคข้ออักเสบนะครับ ที่ร่างกายนะครับมียูริกสะสมมากเกินไป หลายๆคนก็จะคิดว่าแล้วยูริกคืออะไรล่ะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันว่ายูริกคืออะไรนะครับซึ่งไอ้ข้ออักเสบนะครับมันเกิดจากยูริกมากเกินไปนะครับ แล้วก็มันเกิดไปตกตะกอนนะครับผลึกยูเรตนะครับตามเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกายนะครับในข้อต่อแล้วก็พังผืดนะครับทำให้มันบวมมันปูดแล้วก็ปวดนะครับ ซึ่งยูริกนะครับร่างกายเนี่ยสร้างขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ2ใน3ของยูริกที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรานะครับเกิดจากการที่ร่างกายของเราเนี่ยมีการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะมีของเสียนะครับที่เกิดขึ้นจากการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาก็คือยูริกเนี่ยแหละครับ แต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยยูริกนะครับจะถูกขับออกนะครับ โดยไตนะครับก็คือการปัสสาวะของเรานั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการที่เกิดโรคเกาต์นะครับ มันเกิดจากอาหาร กินอาหารประเภทสัตว์ปีกเข้าไปกินยอดผักเข้าไปจึงกินไก่บ่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วทำให้เป็นเกาต์หลายคนเนี่ยจะมีความเชื่อแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับอาหารเลยครับ อาหารเหล่านี้นะครับเขาเรียกว่าอาหารแสลงนะครับแต่ไม่ได้เป็นอาหารที่ทำให้ก่อเกิดโรคนะครับการเกิดโรคเกาต์นะครับมันเกิดจากการที่ร่างกายของเรานะครับ ขับยูริกออกน้อยเกินไปนะครับ 90% นะครับเขาบอกว่าการเกิดเกาต์เนี่ยครับเกิดจากการที่ประสิทธิภาพการทำงานในการขับยูริกของไตเรานะครับค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ยังเป็นเรื่องของ พันธุกรรมด้วยนะครับเป็นเรื่องที่ส่งทอดมาจาก คนในครอบครัวได้นะครับ แล้วก็ ผู้ชายนะครับมีโอกาสที่จะพบเป็นเกาต์นะครับมากกว่าผู้หญิงเนี่ยถึง10เท่าเลยนะครับ แสดงว่ามันเป็นเรื่องของฮอร์โมน ด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเกิดเกาต์ อาการของโรคเกาต์นะครับในระยะแรกก็อาจจะมีการปวดเฉียบพลันเนี่ยในช่วง 24 ชั่วโมงแรกนะครับแล้วก็จะปวดมากที่สุด การเหล่านี้นะครับจะไม่มีการเตือนล่วงหน้าเลยนะครับอยู่ดีๆก็ปวดขึ้นมาเลยโดยเฉพาะบริเวณนิ้วโป้งเท้าและก็ตรงข้อเท้านะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ 24 ชั่วโมงก็จะเริ่มรู้สึกอาการดีขึ้นแล้วก็จะหายสนิทภายใน 5-7 วันนะครับ ในระยะแรกเนี่ยอาการอักเสบก็อาจจะมีแค่บริเวณเดียวนะครับ แต่หากเราไม่ได้รับการดูแลรักษาที่ถูกต้องนะครับก็อาจจะทำให้ค่อยๆลุกลามไปบริเวณจุดอื่นด้วย ในการรักษาโรคเกาต์นะครับเราก็จะต้องได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าโรคเกาต์เนี่ยเป็นโรคที่รักษาหายได้ 100% เลยนะครับหากได้รับการรักษาที่ถูกต้องหลักๆก็คือการควบคุมปริมาณยูริกนะครับให้อยู่ปริมาณที่พอดี ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องอดอาหารใดๆเลยนะครับเพียงแต่ต้องทานอาหารอยู่ในระดับที่เหมาะสมและก็สามารถทานอาหารได้เหมือนคนปกติเลย สิ่งที่อยากให้รู้ไว้นะครับเกี่ยวกับโรคเกาต์นะครับ เป็นข้อควรจำนะครับสำหรับโรคเกาต์นะครับอย่างแรกนะครับไม่มีอาหารแสลงนะครับ คนที่เป็นโรคเกาต์ ไม่ได้เกิดขึ้นจากการกินไก่เป็นจำนวนมากหรือการกินยอดผักเป็นจำนวนมากนะครับแต่เกิดจากการทำงานผิดปกติของ ไตนะครับที่มีการขับยูริกออกน้อยเกินไปนะครับนั่นหมายความว่าบางคนกินแต่ไก่แต่ไก่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นโรคเกาต์นะครับ อย่างที่2นะครับหากได้รับการรักษาอย่างถูกต้องนะครับก็หายแน่นอนนะครับ 100% นะครับ อย่างที่3ก็คือคนที่เป็นโรคเกาต์นะครับสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับสามารถกินอาหารเหมือนคนทั่วๆไปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ ไม่ควรไปเชื่อนะครับว่ามียาวิเศษนะครับที่สามารถรักษาโรคเกาต์ได้นะครับ แต่ควรที่จะปรึกษาแพทย์แล้วก็รักษาตามคำแนะนำของแพทย์ ต่อมานะครับเป็นการดูแลรักษาระบบกระดูกนะครับที่อาจารย์อยากฝากให้พวกเรา รู้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือการทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับโลกใบนี้นะครับไม่ได้มียาวิเศษมากมายที่จะทำให้ร่างกายของเรานะแข็งแรงได้นะครับพื้นฐานทั้งหมดนะครับและจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตก็คือการทานอาหารที่ดีและครบ5หมู่นะครับ อาหารที่ดีนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องราคาแพงนะครับแต่สารอาหารนะต้องครบเพียงพอตามที่ร่างกายต้องการนะครับหากเราต้องการดูแลระบบกระดูกนะครับเราก็ต้องทานอาหารที่มีแคลเซียมด้วยนะครับเพื่อให้กระดูกของเรามีอาหารนั่นเอง ต่อมาก็คือการทานวิตามินดีและก็แมกนีเซียมนะครับ ซึ่งวิตามินดีนะครับก็อาจจะเกิดจากธรรมชาติได้อย่างเช่นการรับแสงแดดอ่อนๆยามเช้านะครับ หรือตอนเย็นนะครับบอกไว้ก่อนนะครับการรับแสงแดดอ่อนๆยามเช้าและตอนเย็นเนี่ยช่วยให้ร่างกายเนี่ยสังเคราะห์วิตามินดีขึ้นเองได้นะครับแต่ถ้าหากแดดมันร้อนเกินไปอันนั้นก็จะไม่ดีต่อสุขภาพแล้วนะครับ ต่อมาก็คือการทานอาหารประเภทแมกนีเซียมนะครับซึ่งแมกนีเซียมนะครับจะทำงานสัมพันธ์กับแคลเซียมเป็นอย่างมากนะครับ แมกนีเซียมนั้นมีความสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาทและก็กล้ามเนื้อนะครับหากร่างกายนะครับขาดแมกนีเซียม แคลเซียมในเลือดก็จะต่ำตามลงไปด้วยนะครับ ทำให้มีปัญหาในการที่กระดูกอ่อนรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ อาหารที่มีแมกนีเซียมอยู่ก็จะเป็นพวกผักโขมนะครับเมล็ดฟักทองแล้วก็ข้าวกล้องนะครับ ข้อต่อมาก็คือหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้การดูดซึมแคลเซียมของเราด้อยประสิทธิภาพลงนะครับก็คือการดื่มสุรานะครับการสูบบุหรี่หรือการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงเป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาหรือกาแฟนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงมากๆเลยนะครับหากรับประทานเป็นประจำก็จะทำให้ร่างกายของเรากระดูกเปราะบางได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับก็อย่างที่อาจารย์เคยบอกไว้นะครับการออกกำลังกายนะครับจะกระตุ้นร่างกายนะครับให้มีการดูดซึมแคลเซียมมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนใครที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับก็มีโอกาสที่ร่างกายนะครับจะดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลง เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับวันนี้ที่เราได้เรียนรู้ไป เห็นไหมครับว่าระบบกระดูกนั้นมีความสำคัญกับเราเป็นอย่างมาก และที่สำคัญการที่เราจะดูแลรักษาระบบกระดูกของเราเนี่ย ให้ดีนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ เพียงแค่การทานอาหารให้เหมาะสม มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และก็งดอาหารที่มันทำร้ายร่างกายของเรานะครับ ก็หวังว่าความรู้ที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้นะครับ นักเรียนจะสามารถนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็รู้จักที่จะเลือกกินอาหารนะครับ ที่ส่งผลดีต่อร่างกายของเรา สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ให้ความสนใจกับการเรียนในวันนี้ สัปดาห์หน้านะครับ ก็จะเป็นการเรียนผ่าน Meeting Zoom นะครับ ซึ่งเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับ กับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปในวันนี้นะครับ แล้วก็มาอภิปรายกันว่าได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมนะครับ จดบันทึกความรู้ที่ได้ในวันนี้นะครับ เอาไว้พูดคุยกันในสัปดาห์หน้า แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ